สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ 3 กันยายน 2565 6 โมงเช้าครับ ก็มาทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสม.ทุกคนทุกท่านพร้อมกับอสสของกทมด้วยนะครับว่าเดือนนี้เดือนกันยายน 2565 นี้พี่น้องอสม.จะได้รับเงินกี่รายการรับเท่าไหร่ครับ เดือนนี้เดือนกันยายน 2565 ครับพี่น้องอสม.ยังรับเงิน 1 รายการปกตินะครับก็คือ ค่าป่วยการ 1,000 บาท ซึ่งเป็นค่าป่วยการของเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ ก็จะรับวันที่ 15 กันยายน 2565 1,000 บาทนะครับ ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนละ 500 บาท ยังไม่ได้รับในเดือนกันยายนนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 อนุมัติงบประมาณและอนุมัติจ่ายนะครับ 500 บาทค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับอสม. 2 เดือน คือมีการจ่ายย้อนหลังให้อสม. 500 ของเดือนเมษา65 กับ 500 ของเดือนพฤษภา65 หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติ 30 สิงหาคมแล้วเดือนกันยายนทั้งเดือนจะเป็นระบบการเบิกจ่ายงบประมาณ แล้วก็ถ้าหากว่าได้รับงบประมาณภายในเดือนกันยายนเลยก็จะทำระบบจ่ายตรงโอน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะได้เดือนตุลา นะครับตุลาคม 65 นะครับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 แต่ถ้าการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้า เดือนกันยายนเนี่ยยังไม่ได้รับงบประมาณทำนองนี้การจ่ายก็จะล่าช้าออกไป นะครับอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายน 65 ก็ได้นะครับ ส่วนจะได้เดือนตุลาหรือเปล่าจะได้หรือจะได้เดือนพฤศจิกายนนั้น ก็ต้องรอฟังข่าววันจ่ายจริงๆที่กรมบัญชีกลางเขา ดำเนินการแล้วเสร็จในเรื่องการจัดทำระบบเบิกจ่ายนะครับเขาก็จะแจ้ง วันจ่ายให้ทราบอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ